แกงหมูป่าค่ะ
แกงหมูป่าค่อยๆนะจ๊ะเออที่เด็ดอีกทีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใส่กะเพราค่ะ
ใส่ปลาแห้งแล้วครับน้ำเดือดแล้ว ปิดท้ายด้วยการใส่ผักอึแกงผักบักอึใส่ปลาแห้งนะครับ สูตรสาวบ้านป่าข้าวหลามจะเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้โหสภาพรถมาใหม่ๆนะครับเพิ่งจะล้างเพื่อมา หาสาวๆบ้านป่าข้าวหลามครับพอเจอเส้นทางจากแม่แตงผ่านแม่ตะมานผ่านปุ๊บปั๊บครับมาถึงบ้านป่าข้าวหลามสภาพรถใหม่ของผมเมื่อวานนี้คือ มันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้คือผมมีนัดกับสาว บ้านป่าข้าวหลามก่อนครับในช่วงเวลายามเช้าเพราะว่าอยากให้น้องทำอาหารให้ทานเดี๋ยวเดี๋ยวสาวๆทักก่อนทักทายก่อน สาวๆ อันนี้สาวๆวัดป่าข้าวหลามสวัสดีครับ นิชาน่ารักมากเลยหนู
ขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
ได้นิชาเปลี่ยนเสื้ออยู่แล้วก็จะมีสองสาวที่มาร่วมแจมครับนะ ก็วันนี้น้องเขาจะทำอาหารให้ทานแต่ว่าน้อง ใช่ว่าข้างบนอะบนบ้านนะเขากำลังย่างข้าวหลามแล้วก็กำลังทำอาหารต้อนรับผมซึ่งเป็นอาหาร กินยาก <laughs> สำหรับเรานะครับเป็นอาหารทั่วไปแหละแต่ว่าเขาทำด้วยสูตรพิเศษของชาวปากกยอนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศยามเช้าที่นี่ครับตอนนี้คือ สายๆครับฝนตกตลอดเลยครับแล้วก็นี่เห็นไหมดูดูควาย ควายก็หากินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยสองสาวชื่ออะไรบ้างเนี่ยวันนั้นเจอเจอกันที่ร้านกันกันที่ร้านใช่เปล่า
ใช่
พี่เจออยู่นี่พี่เห็นนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ใช่ป่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อกระต่าย
กระต่ายระวังโดนล่านะจ๊ะ <laughs> นี่คนชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
น้องพลอยเออสวยสมชื่อเลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน ถามว่านี่อายไปเงี้ย
กระต่าย
อ่าน้องพลอยเออวันนั้นเรานัดกันแล้วน้องพลอยเบี้ยวพี่ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> พี่จำได้อยู่ใช่ไหมแม่คนนี้ใช่ไหมที่จะมานิชา อ่าน้องพลอยอยากเป็นสาวปากกยอใส่ชุดปากกยอพี่ให้พี่ได้ไหมแบบนิชาได้ไหมมี
ได้ค่ะ
มีปะ
มีค่ะ
มีกี่สีอะชุด
มีหลายสีอยู่ค่ะ
เออมีมีสีอะไรบ้างเราในบอกพี่หน่อย สีเขียวสีเหลืองมีไหมสีน้ำเงิน
มีค่ะ แล้วแต่จะทำ
ป้าโถไม่ตอนนี้มีใส่ไหม
มีค่ะ อยู่ที่บ้าน
ไอ้ที่บ้านนั้นเดี๋ยวใส่มาเป็นนางเอกให้พี่หน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
พี่มีหมูเนี่ยเอ่อทำทำอะไรพี่กินทำอาหารกับข้าวเป็นปะ
บอกเป็นค่ะ
เป็นต้องบอกว่าเป็นสิไม่ได้ครับพี่ต้องเป็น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 แต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นเป็นเป็นนิดหน่อยเออนะ หุงข้าวเป็นไหมหนูเออแค่นั้นแหละสาวที่นี่น่ารักมากครับเออ อายมากแต่แต่พี่ชอบสาวอายอายจ้ะน่ารักจ้ะเดี๋ยวน้องเขาอายมากเลยเว้ยเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ โอ้ทุกคนนิชาแปลงร่างนะครับเป็นสาวปากกยอแบบเต็มรูปแบบครับวันนี้ใส่ชุดสีขาวออร่ามาแต่ไกลเลย นิชาวันนี้หนูทำอะไรอยู่ครับ
ปิ้งข้าวหลามค่ะ
ปิ้งข้าวหลาม
ย่างค่ะย่าง
ย่างนะอันนี้เป็นข้าวหลามที่ทำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วแช่ข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แช่ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
เมื่อคืนเนาะแล้วก็เอามาย่างนะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ ข้าวเหนียวหรือเออข้าวเหนียวนี่คือ
ข้าวเหนียวคือปลูกเองเลยค่ะ
ปลูกเองเลยป้าโทพี่อะไรจะถามเลยตอบแทนเลย
<laughs>
เอ้า อันนี้ใครทำอะไรไว้เนี่ยทำแกงอะไรไว้เนี่ย
แกงหมูป่าค่ะ
แกงหมูป่าเออไปซื้อมาที่ไหนเนาะอยากไปซื้อมั่ง <laughs> พี่อุตส่าห์ไปซื้อหมูตลาดมากะว่าไม่กินหมูป่าแล้วน้องนิชานี่เอาอะไรมายั่วจังเลย หมูป่ากินได้ปกติครับบ้านนิชาเลี้ยงหมูป่าครับแน่ ตอบดีจังเลยเออ เดี๋ยวไว้กินกับผัดกะเพราก็ได้แต่ว่าขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้เขาต้มกับอะไรเนี่ย
กับฟักค่ะ
กับฟัก อ๋อฟักเนาะแล้วก็จะมีตะไคร้อันนี้ใครเป็นคนต้มคุณพ่อหรือว่าคุณแม่
คุณคุณแม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่เป็นคนทำอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ขอชิมนะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยครับน้องนิชาบอกอยากให้ผมชิมครับพี่อันแน่โชคดีมากที่ได้ทาน อืม อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้านิชา เอ่อน้องพลอย
ค่ะ
อันนี้นี่ชุดของน้องพลอยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนที่ชื่อน้องพลอยในนางเอกช่องพี่สวยทุกคนน้องพลอยก็คือหนึ่งในนั้นจ้ะ นางนางเอกปากข้าวหลามคุณแม่บอกเออ ปกติมีกี่สีน้องพลอยถ้าเป็นเสื้อผ้าน้องพลอยจริงๆเนี่ย
มีของหนูมีสามสีค่ะ
มีสีอะไรมั่ง
สีแดง สี ขาวแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
เออนะแล้วก็อันนี้ทอเองแล้วว่าใครทอน้อง
อันนี้ทอเองค่ะ แต่ลายนี่แม่ทำให้
น้อง อ๋อแต่ลายแม่ทำให้แต่ว่าผ้านี่คือน้องพลอยก็ทอเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งจังเลยสาวบ้านป่าข้าวหลามเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 นิชา
ค่ะ
พลอยกระต่ายเข้าฉากหน่อย กระต่าย ไม่มีชุดอย่างนี้เนี่ยใส่กระโปรงเนี่ย
ฉลูเป็นแรกอ่ะ
คือคืออะไรแปลด้วย
มีค่ะแต่มันเล็กค่ะ
มันเล็กเออแต่ไม่ชอบใส่รัดรูปนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเก็บผักคือวันนั้นน่ะพี่แอบเห็นน้องไปเก็บผักในสวนเนี่ยอันนี้เป็นบ้านหรือเป็นสวน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เป็นบ้านค่ะแล้วก็มีสวนนิดหน่อยค่ะ
อ๋อก็คือด้านหลังแล้วก็ไปเอาอะไรมาไม่รู้แต่ว่าพี่ไม่ได้เข้าไปเพราะวันนั้นรีบๆวันนี้คือจะเข้าไป
ค่ะ
โดยสามสาวบ้านปากข้าวหลามนะอ่ะอัญเชิญ พาไปเที่ยวสวนหน่อย โอ้โหดูดีมากน้องๆที่นี่น่ารักครับ เป็นกันเองครับแล้วก็อัธยาศัยดีครับแล้วก็
โลนี่
นำเสนอเรื่องราวการใช้ชีวิตของเธอได้อย่างดีเลยเอ้ยเดี๋ยวน้องนิชาอันนี้คือปลูกสับปะรดเนาะ
มีใช่ค่ะ
แล้วก็ต้นนี้คือต้นอะไรอ่ะ
ลูกหม่อนค่ะ
ลุงหม่อนเฮ้ยพ่อมาวะเนี่ย
พ่อมาแล้ว
พ่อสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
โอ้มาจริงๆเลย
มาจริงๆสิพ่อผมนี่ตัวจริงของจริงอ่ะ ไปเก็บอะไรมาพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณพ่อเก็บอะไรมา เก็บอะไรเนี่ยเก็บอะไรมาเนี่ย
อ๋อ ผักหัวครับ
ผักอะไร
เขาเรียกว่าผักยังผัก ผักอีอือครับผักอีอือ
ไปไปอีอื้อ
ผักอีอือ
เอามาทำอะไรกินพ่อ
อ๋อเอ่อต้มกับปลาก็ได้ครับ
อ่าผมซื้อหมูมาโลครึ่งเนี่ย
แต่แต่ อ๋อใส่
ต้มกับหมู
ต้มกับหมูก็ได้ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมีหมูแล้วนะ
ครับ
หมูป่าด้วย <laughs> ของพ่อหมูป่า
อ๋อมีหมูป่าด้วย หมูป่า
<laughs> นิชาหัวเราะกลางเลยนิชา เออหนูไปไปเก็บปลาไปสวนกันดีกว่าหนู น้องๆจะพาไปเก็บผักในสวนนะครับก็
นี่ค่ะฟักทอง
อ๋อฟักทอง
ใช่ค่ะ
นี่
แต่เดี๋ยวดิ
เอายอด นิชาคุณพ่อไปเก็บผักอีอือมาก็คือไปไปทำก็ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวสวย
ใช่ค่ะ
จะเด็ดแล้วใช่ไหมอันนี้คือกินได้หรือยังอ่ะ
กินได้แล้วค่ะ
อะไรจ้ะ
เอาเลย
น้องพลอยจ้ะ
ดีไปจะแหละ
เออค่อยๆนะจ๊ะเออเป็นว่ะน้องพลอย โอ้โหดู น่ากินมากฟักทองวันนี้แล้วมีอะไรอีกบ้างน้องนิชา
ต้องต้องไปเก็บพริกค่ะ
พริกพริก
ขี้หนูค่ะ
พริกขี้หนูนะ
ไปค่ะ
ปะ อ๋อพริกอยู่ข้างๆข้างๆบ้านนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมนิชา
ใช่ค่ะ
ตกลงบ้านนี้เป็นบ้านใครนิชา
บ้านอาค่ะ
เป็นบ้านอาแต่พี่ไม่เห็นคุณอาอยู่เลยสักทีอะ
อยู่แม่มาไนค่ะ
อ๋อไปอยู่นู่นเลยนะแต่ว่านานๆก็กลับทีเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แม่มานายนี่คือ ที่ไหนวะ
เป็นหมู่บ้านอีก ข้างต้องเข้าข้างในค่ะ
อ๋อเนอะเมื่อไหร่จะพาพี่ไปอีกหนึ่งหมู่บ้านที่เราค้างกันไว้อะ
<laughs> ต้องมาหลายๆรอบแล้ว
เออแต่ว่าต้องมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวรถยนต์พี่ไปได้ไหมอะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะที่ว่าคุณพ่อก็ต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ
ใช่
เดี๋ยววันไหนพี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นแม่แตงเดี๋ยวน้องนิชาอย่าลืมไปกับพี่นะ
ได้เลยค่ะ
เออนะมีหมู่บ้านดั้งเดิมรอเราอยู่นะครับน้องนิชาบอกว่าคือ
มีสะพานเก่า
ต้องต้องเอามอเตอร์ไซค์เท่านั้นครับผมจะเอาเอนดูโรมาลุยครับนะเดี๋ยวจัดให้ทุกคนได้ชมเลยนะ สาวๆรอนานไหมเอ่ย นะโอ้ อันนี้คือคุณแม่เตรียมเตรียมไว้ใช่ป่ะ
ๆเตรียมเองค่ะ
อ๋อเอานิชาเตรียมเองเออนิชานี่น่ารักจังเลย
ค่ะเพื่อนเตรียมค่ะ
เออจ้ะมาดูสาวๆช่วยกันทำเมนูผัดกะเพราเดี๋ยวถามก่อนปกติ อยู่ในเมืองนี่คือทำกินบ่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ด้วยกันสามคนไหมเนี่ยสามคนเนี้ยหรือว่าแยกกัน
แยกกันอยู่ค่ะ
แยกกันอยู่
แยกกันอยู่นะเออ มาบ้านก็มารวมตัวกันนะเป็นนางเอกพี่นะ หมู่บ้านนี้มีสาวๆทั้งหมดกี่คนเนี่ย
เยอะค่ะ
เยอะนะแต่วันนี้เอามาแค่สาม
อันนี้คือเพื่อนสนิทกันค่ะ
เพื่อนสนิทกันนะเออ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไฟดีมากเลยครับ ไฟบ้านป่าขลามที่แรงดีอย่างนี้นี่เองครับทำทอดกระเทียมเจียวแช่เลยนี่ใส่หมูเข้าไป มาลูกมือลูกมือมาช่วยหน่อยสิลูกมืออ่ะโอ้โห อันนี้ทำหมดเลยปลาหมูเนี่ยแบ่งไปก็ได้นะหรือว่าทำหมดเลยจะบอกว่าทำหมดเลยนะ
ไม่หมดค่ะ
เออ กลัวกลัวอิ่มจ้ะเพราะเพราะพี่อยากกินหมูป่าจ้ะ <laughs> มันมีแกงหมูป่าอยู่แล้วไง โอ้โหนี่สูตรเด็ดของสาวปากกยอครับ คือต้องใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพิ่มความหวานใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เออรู้ว่าคนกรุงเทพมาขาดไม่ได้เลยความหวาน
ใส่อยู่แล้ว
ใส่อยู่แล้วนะเออน่ากินมากเลยอะผัดกะเพราบ้านป่าข้าวหลามนี่ที่เด็ดอีกทีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใส่กะเพรา
กะเพรานี่คือโรยหน้าปิดท้ายครับนะคั่วให้สุกนะครับหอมๆนะครับใบกะเพราแล้วก็เดี๋ยว อ่า ตั้งวงกินข้าวครับผมอยากกินอ่าข้าวหลามครับนี่น้องเอามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเขาผ่าด้วยนะครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งเมนูอะที่อยากเห็นอะแกงผักมะอึกใส่ปลาแห้ง นะครับวันนี้มาไกลได้กินอาหารแบบปากกยอแบบท้องถิ่นรู้สึกชอบมากเลยหนึ่งเมนูผ่านไปครับเดี๋ยวรอดูเมนูที่สองนะครับ สโลแกนพูดคำว่าน่ากินน่ากินให้พี่ฟังดิ
น่ากินน่ากิน
<laughs> ยังไม่สุกเลยจ้ะ จะจุฟักทองแล้ว
สมุนเหรออีกเลย I get to มือ 이건 조금만 더 주세요. 바로
สาวๆเขาพูดอะไรกันนิชาแปลพี่ฟังเลยจ้ะ คนดูกำลังรอฟังอยู่เขาพูดว่าอะไรจ๊ะ
ไม่มีฟืนแล้วค่ะ
อ๋อไม่มีฟืนแล้วค่ะอ๋อ อันนี้รุ่นนี้เขียนภาษาปากกยออะไรได้อยู่ใช่ปะ
อะไรนะคะ
เขียนภาษาปากกยอได้ไหม
เขียนนะคะ
เออภาษาเขียนเป็นไหมหรือว่าพูดได้อย่างเดียว
หนูเขียนไม่เป็นค่ะ
แต่พูดได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องใช้สองเตานะครับเพราะว่าน้องนิชาเนี่ยจะ ทำการต้ม แกงผักอึกับปลาแห้งนะครับนะเดี๋ยวน้อง พลอยจะก่อไฟให้นะ มาดูผักอึนะครับน้องเคยเห็นไหมเนี่ย
เคยเห็นค่ะ
ภาษาไทยรู้ปะพี่ก็ไม่ค่อยรู้นะเนี่ย
ภาษาไทยเหรอคะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แต่เรียกผักอึตามคุณพ่อเนาะ
ใช่
อืมมาดูสูตรเครื่องเทศของการตำใส่แกงผักอึนะครับ น้อง นิชาบอกว่าต้องมีอะไรบ้างนิชา
มีพริกแห้งค่ะ แล้วก็กระเทียมแล้วก็กะปินิดนึงค่ะ
อ๋อมีกะปินิดนึงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ยากนะครับ คือเขาจะใส่ไปกับน้ำต้มที่เขาจะต้มไว้นะครับ นี่นะเดี๋ยวเขาก็จะโขลกนะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะ โอ้โหน้องนิชานี่เสียงตำใช่เลย แม่ครัวที่เราตามหาอยู่
ใส่กะปิค่ะ
ใส่กะปินะครับเข้าไป อ่านิชาตำกะปิให้เข้ากับพริกกระเทียมก่อน เดี๋ยวเอ้า นางเอกไปไหนอีกคนมาช่วยต้มน้ำหน่อย <laughs> นี่ นี่ อ่าเดี๋ยวต้มน้ำนะครับนี่
ใส่น้ำนิดนึง
อะไรจ้ะนิชากันนะจ้ะ นี่ ต้มน้ำนะครับ
ใส่เกลือนิดนึงค่ะ
อะไรจ้ะ นิชาว่าใส่เกลือนิดนึงครับ
ค่ะ
จากนั้นต้ม ใส่
ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่ปลาแห้งค่ะ
อ๋อเพราะปลาแห้งมันจะสุกช้ากว่าเนอะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็นึกว่าปลาเล็กไงก็คิดว่าปลาใส่ที่ที่หลังก็ได้ที่ไหนคือมันจะกงจะกรอบที่ไหนคือปลามันปลาใหญ่มันจะเหนียวคือต้มมันจะได้เปื่อย
ใช่ค่ะ
เออ สาวๆบ้านนี้น่ารักนะช่วยกันทำทำมาหากินนะ หนุ่มบ้านอื่นมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
ก็มาเป็นแบบเทศกาลนี้ค่ะ
อ๋อเทศกาล
คริส คริสต์มาสก็มาเที่ยวกันค่ะ
อ๋อครับแล้วถ้าเกิดมาเที่ยวที่นี่มีอะไรบ้างนอกเหนือจากการล่องแพเป็นปงแงนมีการไปหาปงหาปลาเดินป่าไหม
เดินป่าเหรอคะ
อืม
ก็มีบ้างค่ะ
อืมนะคุณพ่อนิชานี่ก็คือไกด์เดินป่านะแล้วก็พาไปหาปลาได้ เดี๋ยวรอรุ้นนะครับว่าเออคุณพ่อจะพาเราไปหาปลาหรือเปล่า วันนี้น้องพลอยต้องไปหาปลานะถ้าไปหาปลาต้องไปนะ อ่าห้ามยิ้มห้ามยิ้มไปนะ เอาละว่ายิ้มไว้ เอามาคิดหนักไว้ ไปไหมน้องพลอย อย่ามองหน้านิชานิชาเขาต้องไปอยู่แล้วเขาลูกสาวคุณพ่ออ่ะ มีจะมีคนเบี้ยวงานหรือเปล่าไม่รู้ครับคนไทยมีคนเบี้ยวครับเสื้อน้ำเงินดูให้ดี อ่ะเสร็จแล้วนะแค่เด็ดเอาก้านออกนะเอาแค่กิ่งอ่อนๆนะก็คือเดี๋ยวเตรียมเอาไปใส่ในน้ำหลังจากที่ใส่ปลานะครับ โอ้โห สุกยังเอ่ย
ยังค่ะ
รู้ได้ไงอ่ะในบอกทำกับข้าวไม่เป็นไง
ยังไม่
รู้ได้ไงอ่ะบอกทำกับข้าวไม่เป็นแล้วเรารู้ได้ไงมันยังไม่สุกอ่ะ
ดาวค่ะ
เดาอ่ะ น้องเดาค่ะ เออน้องก็ทำกับข้าวเป็นเขาแกล้งแซวเล่นเออผมแซวเล่นน้องเขาเลยบอกเออไม่ปรุงไม่เป็นเขาอายแค่นั้นนะสาวที่นี่นะยิงเขาก็อยู่หลังกล้องก็ทำกินกันประจำนะครับ เออเดี๋ยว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  น้องจ๊ะ
ค่ะ
นิชาเมื่อกี้พี่ได้ยินว่ามีหมูป่าเออมีมีหนังหมูป่าจีคุณพ่อเอาไว้แก้มน้ำมะพร้าวอ่ะเออเอามาให้พี่กินบ้างได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวจีให้กินค่ะ
เออเอามาให้พี่ดูก่อนได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
เออนะ เอาละเว้ยคุณพ่อนี่ไม่ยอมเรียกกินต้องให้ลูกสาวเรียกกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่คุยด้วยเลยไม่ไปหาปลาด้วยเลย เอออันนี้ที่เลี้ยงไว้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่เลี้ยงไว้ในป่าจ้ะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเออนี่นี่จริงป่ะ เออเออเออลองเฉือนมาสักนิดหนึ่งมันแข็งไหมไม่ต้องเอาเยอะลองลองเฉือนมาให้พี่สักนิดหนึ่งนะนิชานะ พี่จะไม่ต้องจีบพี่จะกินกรึบๆเลยเอาบางๆนะจ๊ะเดี๋ยวฟันพี่จะโยกจ้ะ อ่ามาดูสิครับว่าเนื้อหมูป่านะกินขนาดไหนครับนี่แต่มีแกงหมูป่านะครับ อันนี้คือเขาเลี้ยงไว้นะครับทุกคนผมจะเอาเล่นนะ แต่ว่าเลี้ยงไว้ในป่าจบเวลาอยากกินก็ไปเอามาเอง <laughs> โอ้โห รอยจี้มาจริงๆว่ะคือฆ่าเชื้อก่อน วับวับมือมือผมได้ฆ่าเชื้อแล้วนะ โอ้ยนะเดี๋ยวกินตอนหน้าสาวๆนะสาวๆอยากกินไหม
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะสาวๆไม่อยากกินอ่ะ อือหือ
เป็นไงคะ
โอ้ย ข้าวผัดแผ่นนี้สุดยอดเลยครับ โอ้ยน่ามากกว่า ของแท้หอมหอมฟันไฟด้วย ของแท้ครับ ของแท้เอาละจ้ะ
ใส่เลยนะ
ใส่ปลาแห้งแล้วครับน้ำเดือดแล้วนี่ แหมเป็นการเป็นงานจริงน้องนิชา น่ารักน่าค้นหามีน้องสาวกี่คนหนู
อะไรนะคะ
มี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 เป็นลูกสาวกี่คนจ้าในบ้านนี้
มีคนเดียวค่ะ
คนเดียวด้วยแล้วมีมีลูกทั้งหมดกี่คนคุณพ่อ
มีสาม
นะพริกใส่ไปแล้วเมื่อกี้เนาะ
ใส่แล้ว
ที่อยู่ในครกเออนะถามต่ออ่ะหนูเป็นคนที่ไหนจ๊ะ
คนที่สามค่ะ
แล้วแล้วเอ่อคนที่สองก็เป็นผู้ชายคนแรกก็เป็นผู้ชายเนาะ
ใช่ค่ะ
เออน่าจะมีสักคนนะน่าจะมีพี่สาวสักคนนะ พี่พูดเล่นนะจ๊ะพี่นี่จะน้องนิชาพี่กลัวไม่ได้เข้าบ้านงานหน้างวดหน้าแล้วจ้ะ หัวเราะใหญ่เลย
แล้วถือห้องครัว แม่ อาทิตย์เราเนาะ
เพื่อนเพื่อนแซวอะไรนิชาบอกหน่อยดิ
อะไรนะคะ
เพื่อนเพื่อนแซวอะไรจ๊ะ
คนบอกว่าตอนที่อยู่หอก็ทำกินเองค่ะ
อ๋อตอนอยู่
ไม่มีใครทำ
อ๋ออยู่หอตอน นั้นก็ทำกินเองด้วยเนาะ
ค่ะ
โอ้แกงเดือดสุกแล้วครับทุกคน ปิดท้ายด้วยการใส่ผักอื้อ ผักอื้อ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผักอื้อแกงอื้อ <laughs> เออน่ากินไหมภาษาปากยอแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ
ต้องถามคุณพ่อคุณพ่อ ผักอื้อเนี่ยมันหมายถึงอะไรอ่ะ
พระอีอือคือว่าอะไรไม่รู้นะพระพระอีอือ
ถ้าภาษาไทยผมแปลได้ตรงตัวนะ
ครับ
ผักขี้ <laughs> พูดเล่นเดี๋ยวกินกันไม่ได้ผมพูดเล่นนะครับอ่ะจริงไหมผักอื้อเออน่ะตามนั้นแหละ อันนี้คืออย่างสุดท้ายเลยนะก็คือเดี๋ยวรอสุกก็คือยกขึ้นได้เลยนะเพราะว่ามันมีปลาแห้งรสชาติปลาแห้งแล้วก็ผักเนี่ยผสมกันน่าจะเข้ากันแหละคนที่นี่ก็กินประจำอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับนะก็เดี๋ยวรอฟักทองสุกด้วยนะครับเราก็จะตั้งวงกินข้าวกันแบบอร่อยอร่อยนะครับนะกับสาวๆบ้านนี้นะครับ สาวบ้านป่าข้าวหลามจะอายที่เธอที่พายแล้วมาพูดเธอนี่ก้มหน้าก้มตา อ่ะน้องหนูมาหนูหนูพลอยมาดูนี่ของหนูสุกยัง อ่านี่ปรุงรสด้วยน้ำปลาหอมๆนะครับ หนูพลอยมาอ่ะมาดูที่สุกยัง
อากว่า
ไม่ค่อยร้อน
อ่ะ โอ้โห ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเออหมูป่าจีต้องมาจ้ะพี่อยากกินหมูป่าจีจ้ะ สุกแล้วเจ้า สาวชนเผ่า
ตัวปลาเดนนี่ของ
ที่เราตามหา มาดูฟักทองครับเมนูสุดท้ายว่าจะสุกหรือยังโอ้โหน้องพลอยว่าไงเนี่ย
จบแล้วค่ะ
สุกแล้วนะเออสุกแล้วทำไงต่อล่ะ
ยกลงค่ะ
ยกลงอ่า รอมานานแล้วคำนี้จะกินข้าวนะครับ เออถ้าข้าวข้าวเป็นนี่แล้วบอกว่าทำไม่เป็นทำไม่เป็นไม่รู้ว่าอายอะไร อือหือ ผักอื้อ เออแล้วเราตั้งหมดนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องรับประทานแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเรียกมากินพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
น่ารักมากเลยครับน้องน้องสาวเรานะ
เอาอะไรมา
เสร็จแล้วนี่
ไม่ต้องอีก
อ่ะ สาวๆพร้อมนะครับเดี๋ยวกินข้าวนะครับ
ดูเลยดูกันว่าอะไรกัน
คุณพ่อคุณแม่กินข้าวด้วยกันไหมครับ
เนี่ยอะไรเนี่ย
เด็กๆพ่อแม่กินเอาแม่พ่อกับแม่แม่ใส่หน้าเออ <laughs> แม่ใส่หน้าเว้ย เดี๋ยวดูสาวๆกินข้าวดูก็อ่านในฐานะที่เป็นนางเอกของพี่ทุกคนเลยแล้วเป็นเจ้าบ้านเอาน้องนิชาก่อนนิชาเปิดก่อน
ได้ค่ะ
นะคะนี่กินข้าวหลามด้วยอ่ากระต่ายเลยกระต่ายกระต่ายอย่ารอช้ากระต่าย พี่จะกินข้าวข้าวเหนียวจ้ะพี่ไม่ค่อยได้กินข้าวแบบนี้จ้ะ แล้วก็จะชิมไอ้นี่เอออันนี้ไม่ทราบว่ามีช้อนให้พี่สักอันไหมครับ
สงกรานต์
เออเออช้อนช้อนส่วนตัวแล้วจ้ะเออพี่ขอเป็นช้อนส่วนตัวแล้วนี่ชามีช้อนไหมหนู
ได้ค่ะ มีค่ะมีข้างหลังพี่อะค่ะ
อ่างั้นพี่หยิบเองจ้ะ
ตรงนั้นตรงอีกใช่ค่ะใช่ค่ะ
คิด คิดว่าเป็นบ้านตัวเองนะครับอ่ะสาวๆกินเลย นะครับเอาเลยเอาเลยเลยอ่ะเอาเลยครับนะ
อะไร ปวดพูนะ
เอาเลย
เราเติมโม
จะลองชิมอันนี้ก่อนนี่อยากกินน้ำน้ำซุปของแกงแกงผักบักอึใส่ปลาแห้งนะครับ สูตรสาวบ้านป่าข้าวหลามจะเป็นยังไง อืมหุยอร่อยกำลังดีเลยครับเผ็ด เผ็ดนิดๆไม่ได้เผ็ดเยอะแล้วก็เค็มหน่อยๆหอม
อร่อยไหม
หอมปลาแห้งแล้วก็ผักมักอื่นที่มันไม่ถึงกับขมนะครับแต่ว่าอร่อยนะครับ ลองลองลองกินผักก่อนครับ โอ้นี่ถ้ากินกับข้าวนี่แหลมเลยอะทุกคน มันมันเป็นผักคล้ายๆกับผักผักหวานหรือผักขมมันไม่ขมเลยอะมัน
ไม่ไม่ขมค่ะ
ผักอะไรวะเนี่ยภาษาไทยใครรู้ตอบทีนะครับเมื่อกี้เห็นกันแล้วนะที่พ่อไปเก็บมา อะไรซาๆไม่ต้องมองพี่สิจ๊ะ หุยอร่อยว่ะ อืม อร่อย
เขาอยาก
อร่อยมาก
นี่บอกกินกับเนื้อต้องกินกับเนื้อ
เอ้ยแกงผักอึแกง ผักอื้ออร่อย
ว่าเบีย
แล้วแล้วนี่มีมีมีข้าวเหนียวนะครับนี่ข้าวนึ่งข้าวนึ่งโอ๊ตตอนแรกผมคิดว่านุ่มๆคือมันจะแข็งๆนิดนึงครับนี่ ลองสักคำนะครับอ่าแล้วก็จะมีเปลือกเปลือกไอเนี้ยเปลือกเปลือกไผ่ครับเยื่อไผ่ อืม ก็คือข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนึ่งนั่นเองดีๆเลยนะครับ อืมซดน้ำหน่อย อืม อืม โอ้ยถูกใจมากแกงผักอื้ออร่อยมากครับทุกคน
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วก็นี่
นี่ค่ะ
หมูป่า คือ อ้าวไม่กินเหรอ ไม่กินเพื่อนเหรอ ไม่กินพวกเดียวกันชิบหายแล้วโกน้าไม่ได้มาแล้วอันนี้คือหนังหมูป่าครับน้องเขาบอกว่ากลัวพี่แน่ไม่อ่าไม่ถึงใจเอาหนังซอยมาให้เลยหนังหมูป่าของแท้ หอมมาก ดึงมากเด้งมาก ถูกใจมากครับหมูป่า เลี้ยงไว้ในป่าเวลาอยากกินก็ไปเอามาเอง อร่อยป่ะ
ดังสกอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กินก่อนนี่ก่อน ผัดกะเพราไม่ทำยังไงกินผัดกะเพราเนี่ยฝีมือเพื่อนน่ะ ไม่กล้ากินหรือไงกินแล้วกินแล้ว ผัดกะเพราน้องเขาอร่อยนะครับฝีมือน้องใช้ได้เลยครับไว้ไปเปิดร้านอาหารที่หน่อยน้องจะเปิดโฮมสเตย์นะครับเดี๋ยวใครสนใจมาเดี๋ยว จะตั้งชื่อก่อนแล้วก็จะให้ที่อยู่เวลาเดินทางมาเนาะ เพราะคุณพ่อนี่คือเป็นอาชีพเป็นเป็นไกด์นำเที่ยวให้กับคนมาเที่ยวป่าข้าวหลามแล้วก็ล่องไปป่งไงอะไรได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อพาเดินป่าแล้วก็หาปลาได้ด้วยตาม step การเดินทางพี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ใครชอบแนวนี้ก็มาได้เลยแล้วนิชาก็ทำกับข้าวให้ทานได้ด้วยครับนะคลิปที่ผมไปใช้ชีวิตของพ่อคือไม่ได้ปลาตอนช่วงแรกก็คือคุณพ่อก็หาของป่าไม่ว่าจะเป็นหนอนแล้วก็เป็นพวกจิ้งโก่งแล้วก็ผักอะไรให้มากินได้รับรองไม่มีอดนะครับนะ อือหือ ผัดกะเพราอร่อยมากว่ะ ผัดกะเพราอร่อยมากน้องนิชา ถูกใจให้เลย ลืมไปต้องชิมอันนี้ด้วย
ได้ค่ะ
ขาดแต่น้ำพริกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางเอกงอน
แฟนตาฟีอันนี้
ลืมให้ตามน้ำพริกอ่ะ ตำน้ำพริกเป็นไหมครับน้องพลอย
เรียนค่ะ
แล้วทำไมไม่ตำให้พี่กินจ๊ะพี่กินแล้วท้องเปล่าๆทำไมล่ะจ๊ะ ปกติตำน้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิเออสาววันนี้จะตำน้ำพริกกะปิเป็นทุกคนเลยว่ะ
จะใจกันเลย
ชิมก่อนชิมก่อน อืมอร่อยว่ะแล้ววันนี้กับข้าวอร่อยมากเลย อืมฟักทองที่นี่ออร์แกนิกครับ หอมหวานมันมากเลยไม่ต้องใส่น้ำพริกก็อร่อยนะครับแต่ถ้ามีน้ำพริกก็ดีนะครับเป็นน้ำพริกกะปิ นะเดี๋ยวจะกินแกงหมูป่านิดนึงครับแต่ว่าจะใส่กับ ฟักนะครับน่าจะกินแต่เนื้อพอนะเพราะฟักผมไม่ค่อยได้รับประทานนะครับต้องบอกก่อนทุกคน อืม หมูป่าหอมมากอร่อยมาก เฮ้ยแกงแกงนี้อร่อยมากครับแกงฟัก เปรี้ยวนิดๆหอมตะไคร้เครื่องเทศหนักๆอร่อยมากครับต้มฟักหมูป่า หนึ่งคำวะ
ชอบมาเหรอ
เมื่อกี้ชิมไปรอบหนึ่งก็ถูกใจ อีกสักรอบจะเป็นอะไรไป นะครับ โอ้ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ลำดับบรรยากาศนี้ไปนะครับด้วยการ ทำอาหารของสาวๆบ้านป่าข้าวหลามครับโดยเฉพาะหัวหน้าทีมครับน้องนิชาคนสวยครับนะขอบคุณมากเลยเอ้ยเดี๋ยวทำไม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  <laughs> เออเป็นแม่ครัวจริงๆนะน่ารักมากนิชาจะเป็นนางเอกผมคนต่อไปนะเวลามามาป่าข้าวหลามแล้วก็นี่เลยน้องกระต่าย น้องพลอย กินเยอะๆจ้ะไม่ต้องอายจ้ะคนน่าจะไม่อายนะจ๊ะ นะน้องพลอยอายจ้ะนะเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ พี่ดูหน่อยนะครับ เออน้ำจิ้มน้ำจิ้มเออช้าๆนะเอออย่าเพิ่งเขินดิคือออกกองครั้งแรกก็เขินเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว สาวปากยอน่ารักนี่ทุกคนมายุทธ ฮะ
ครับครับ
ครับครับนี่คืออะไร
น่ารักทุกคนครับ
เออ นี่คุณครูแหละเดี๋ยวเล่นหน่อยครับไปจีบเด็กราชภัฏบ่อยระวังคุณครูคุณครูจะดักเล่นหน้าหน้าราชภัฏอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟู เห็นลุงคนนี้ไปไปที่ราชภัฏบ่อยไหม
นี่อยู่ใกล้กันเลยเนี่ย
เนี่ยเขาไปจีบเด็กราชภัฏบ่อยสั่งสอนทีนะเอาเหรอ